ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ วันนี้ก็จะคุยกับท่าน เรื่องของสงกรานต์ นะฮะเพราะเหตุว่า สงกรานต์ตรงนั้นมันไปตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ ซึ่งคลิปเสียงเราไม่ได้ออกอากาศ นะครับก็จะคุยเรื่องสงกรานต์กันตั้งแต่วันนี้แหละครับ คำว่าสงกรานต์แปลว่าผ่าน แปลว่าวันเวลาของปีเก่ากำลังจะผ่านไป และวันเวลาของปีใหม่กำลังจะมานะครับเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนั่นเอง นะฮะ ทีนี้ สงกรานต์เนี่ยก็คือปีใหม่ไทยๆนะครับอย่างที่ผมเคยบอกว่าปีใหม่ของเรานั้นมันมีหลายวัน นะฮะคริสต์มาส ปีใหม่ฝรั่ง ปีใหม่สากลปีใหม่จีน ตรุษจีนแล้วก็มาวันสงกรานต์ สงกรานต์ก็เป็นที่รู้กันอยู่ว่าก็มีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ นะฮะมีการเล่นสาดน้ำกัน นะในกรอบวัฒนธรรมที่ดีงาม หลายปีก่อนนู้น ก่อนที่เราจะมีการรณรงค์ ให้เล่นสงกรานต์ กันอย่างถูกที่ถูกทางเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่า สงกรานต์นั้น ก็กลายเป็นเรื่องเลอะเทอะ นะไม่ถูกต้องซึ่งไม่รู้ว่ายังมีหลงเหลืออยู่บ้างหรือเปล่า ผมก็มักจะพูดเสมอบอกว่า อย่าเอาน้ำทำลายประเพณี นะฮะหมายความว่า ถ้าสงกรานต์ก็อย่าเอาน้ำทำลายประเพณี และถ้าเผื่อลอยกระทงก็อย่าเอาประเพณีไปทำลายน้ำ นะครับก็ อย่างลอยกระทงก็เอาขยะทิ้งลงน้ำ นะครับสงกรานต์ สมัยหนึ่งเนี่ย มีคนพิเรน เอาเม็ดแมงลักใส่ในน้ำ เอาน้ำแข็งก้อนๆนะฮะสาดกัน เจ็บ ขึ้นรถปิกอัพ เที่ยวตะเวนไปทั่ว รถเขาวิ่งมาก็ไปสาดใส่หน้ารถเขา กลายเป็นอะไร กลายเป็นว่าเขาก็ มองไม่เห็นถนนก็เกิดอุบัติเหตุ นะฮะและที่สำคัญ ก็กินเหล้ากันเละ นะครับ พวกหนึ่งก็เล่นสงกรานต์พวกหนึ่งก็ซด ของเครื่องดองของเมาไปด้วย เละเทะไปหมด ไปชนบทบางแห่ง พอสงกรานต์ เอาไม้กระบอกมาปิดถนนครับ กั้นถนนเฉยๆ แล้วไปเอาบาตรพระมานะฮะ มาขอตังค์ ใครไม่ให้หาว่าไม่ทำบุญ ไอ้อย่างนี้มันไม่ถูก เพราะตำรวจจะตั้งด่านก็ยังต้องมีมาตรการ ไอ้นี่อยู่ๆชาวบ้านมาตั้งด่าน แล้วก็ไอ้ที่เห็นอยู่รอบๆนั่นน่ะ ก็คือคนก็ควง มือซ้ายขวดเบียร์มือขวาขวดเหล้า รำกันเชิบเชิบเชิบ นะฮะรถยนต์ผ่านไปมาก็ ไม่สะดวก ไอ้อย่างนี้ก็ไม่ใช่อีก อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการเอาวัฒนธรรมที่ดีงามคือเอาน้ำ มาทำลายประเพณีที่ดีงามซะอย่างนั้น คราวนี้ก็ไม่อยากพูดเยอะเพราะว่า ท่านเองท่านทั้งหลายก็คงจะได้พบได้เห็นมา จนกระทั่งตอนหลังนี่เราก็บอกว่า สงกรานต์ไม่ใช้แป้ง เพราะอะไร เพราะว่าไอ้การที่จะเอาแป้งไปปะให้คนอื่นเนี่ยมันก็กลายเป็นไปล่วงละเมิดเนื้อตัวร่างกายของหญิงสาวด้วยการที่แอบไปจับแก้มเขาบ้างจับเนื้อจับตัวเขาเขาก็เลยบอกไม่ให้เล่นแป้ง นี่อย่างนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง คราวนี้ถ้าเราไม่เอาน้ำไปทำลายประเพณี ประเพณีที่งดงามคืออะไร ผมจะเล่าให้ฟังสมัยผมเด็กๆเวลาสงกรานต์เนี่ยนะฮะ ทุกคนจะตักน้ำเนี่ย ใส่ขันคนละขัน ไม่มีปืนฉีดน้ำนะครับ นะ ตักน้ำไปคนละขัน แล้วก็จะประคองน้ำขันนั้นนะ ไปรวมกันที่วัด จะยังไม่มีการสาดการรดอะไรทั้งนั้น แล้วก็ทยอยขึ้น ศาลา แล้วก็ไปสรงน้ำพระก่อน สรงน้ำพระ นั่นก็หมายความว่าสรงน้ำให้พระพุทธรูป พระพุทธรูปนั่นคือใคร ก็คือพระพุทธเจ้า ขณะเห็นพระพุทธรูปก็นึกถึง พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ ผมจำได้เลยครับ มีครูที่โรงเรียนที่ผมรักมาก รักเหมือนแม่ นะผมก็เอาน้ำที่เหลือเนี่ย นะเดินไปหาท่าน แล้วก็ขอรดน้ำที่ฝ่ามือท่าน ท่านก็ ให้พร ไม่ใช่คนเป็นเด็ก ไปรดน้ำผู้ใหญ่แล้วก็ไปอวยพรขอให้อย่างงู้นอย่างนี้ ไม่ใช่ เพื่อไปขอพร และให้ผู้ใหญ่ท่านให้พร แต่หลังจากนั้นท่านจะมีคำกล่าวอะไรที่มันไพเราะสนอหู นะฮะเพื่อรำลึกนึกถึงท่านเหล่านั้นก็เชิญ ต่อจากนั้นนะครับ จึงมีการเล่นน้ำสงกรานต์กัน นะโดยใช้น้ำเนี่ย ในขันเนี่ย สาดกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นกุศโลบาย ในประเพณีสงกรานต์ นะครับนี่คือความงดงามของสงกรานต์ ทีนี้ประเทศไทยก็เก่ง เนื่องจากว่าเอารถตะเวนแล้วไปสาดกันมั่วซั่วไปหมดไม่รู้ตรงไหนเป็นตรงไหน บางคนเขาจะทำงานทำการ นะครับ เดี๋ยวนี้ในแต่ละจังหวัด เขาก็เลยกำหนดกรอบพื้นที่ ว่าถ้าคุณจะเล่นสงกรานต์นะ คุณมาเล่นตรงนี้ ก็มีถนนข้าวเหนียวถนนข้าวปุ้นถนนข้าวสารถนนข้าวนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ นะครับก็ดีขึ้นเยอะครับ นะก็ดีขึ้นเยอะ และถ้าไปถนนนั้น นะไม่เปียกเลยนะแปลก <laughs> ทำไมใครถึงไม่กล้าสาดคุณล่ะ เคยมีนักเรียนรุ่นพี่ผมคนหนึ่งเขาอยู่ขอนแก่น เขาบอกว่าแหมแค้นใจมากบอกแค้นใจเรื่องอะไร บอกเดินไป ที่เขาเล่นสงกรานต์กัน เดินไปจนกระทั่งเดินออกไม่เปียกเลย บอกว่าเอ้ยอ้วเป็นอะไรวะเนี่ย ไม่มีใครยอมสาดน้ำสงกรานต์เลยอ้าวกลายเป็นน้อยเนื้อต่ำใจไปซะอย่างนั้น นะครับ ทีนี้สมัยหนึ่งเรามีการควบคุมปืนฉีดน้ำ ใช่ไหมฮะ ถามว่าทำไมเพราะว่าปืนฉีดน้ำบางรุ่นในยุคปัจจุบันเนี่ยหรือกระบอกฉีดบางอันเนี่ย มันรุนแรงมาก เพราะถ้าฉีด ไปโดนตำแหน่งอย่างเช่นลูกตาหรืออะไรต่ออะไรเนี่ย มันก็อาจจะพิการได้ เพราะฉะนั้นไปเล่นสาดน้ำสงกรานต์ถ้าจะมีแว่นตา นะฮะคลุมลูกตาเอาไว้สักหน่อยก็จะดี นะครับ เอาเป็นว่าเล่นสงกรานต์ก็ต้องเกิดความปลอดภัย แล้วก็มีแต่รอยยิ้ม ไม่มึนไม่เมาเพราะฉะนั้นถนนบางเส้นก่อนที่คุณจะเข้าไปเล่นนั้น เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ ตรวจอาวุธ ก็จะมีหน้าที่ นะให้คำแนะนำ อะไรต่อมีอะไรต่างๆนะครับ ก็เรื่องนี้ก็เป็นข่าวเสมอๆบางครั้ง ก็บอกห้ามเล่นแป้งก็มีคนเอาแป้ง ไปทาหน้าเจ้าหน้าที่ก็ ท่านก็อารมณ์อร่วยไป นะก็แบบไทยๆของเราทีนี้ปีนี้ประเพณีสงกรานต์ของไทยเราเนี่ยนะฮะ ก็จัดเป็นเทศกาลใหญ่ แม้ผมเห็นภาพข่าวแล้ว ผมก็สงสาร นักท่องเที่ยวชาวจีนคนหนึ่ง ตั้งแต่1 เมษาเลยเอาเขาบอกว่าคุณจะเล่นกันตั้งแต่1 เมษา ถึง21ไม่ใช่เหรอ อ้าวเขาก็มาตั้งวันที่1มายืนถือปืนฉีดน้ำโดเดไม่มีใครฉีดด้วยเลยความจริงแล้วมันต้องบอกเขาว่าเราจะเริ่มเล่นสงกรานต์ กันตั้งแต่วันสงกรานต์แล้วคุณจะเลื่อยไปอีกกี่วันก็ค่อยว่าไป นะนี่เขาอุตส่าห์ขึ้นเครื่องบินมานะครับและเราก็ได้รับการยกย่องเป็นวัฒนธรรมนะที่ทั่วโลกยอมรับไปแล้วแล้วคนไทยเราใจกว้างนะครับ นะเพื่อนชาวอาเซียน นะสงกรานต์อ้าวไปเลยกลับไปบ้านจะไปเล่นสงกรานต์ที่บ้านท่านไม่ต้องมาแย่งกันโอ้ยสงกรานต์นี่เป็นประเพณีของคุณของผมของอะไรไม่ต้อง นะฮะ และก็ถ้ายิ่งเป็นสมัยก่อนเนี่ยนะครับสาวๆก็จะแต่งชุดไทยนุ่งผ้าถุงนะฮะไปวัดโอ้สวยงามเป็นประเพณีที่สวยงามมากก็ขอฝากไว้ ว่าอย่าเอาน้ำ มาทำลายประเพณี นะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร